หมายความว่าการที่ผมเป็นอิหมัมแล้วผมจะไม่มีอาชีพคนที่ไม่มีอาชีพไม่ต้องคิดจะไปทำอะไร
อืม
ในศาสนาอิสลามพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานให้สอนว่าพระพุทธเจ้าสั่งสอนว่าวะลิซะกาติฟาอิลุน เพื่อการจะต้องออกซะกาตซะกาตก็คือการทานบังคับมีร้อยบาทออกสองบาทห้าสิบเนี่ยเราต้องทำงาน
ครับ
เราต้องมองอย่างนี้ครับว่าในศาสนาอิสลามเนี่ยเรามองลึกลงไปนะผมถามว่า โรบินฮูดเนี่ย เราดูหนังทางฝั่งตะวันตกเขารู้สึกว่าเป็นพระเอกทุกทุกเรื่องจนถึงปัจจุบันโรบินฮูดก็คือคนดีเหลือเกินไปขโมยเงินเอาของคนจนเอามาให้กับคนเอาเอาไปขโมยคนคนรวยมา
ครับเรากลับเข้ามาสู่ในช่วงที่สองของรายการท่านผู้ชมครับช่วงที่แล้วนะครับเราเห็นเรื่องราวของหลักคำสั่งสอนในฝั่งของศาสนาพุทธไปแล้วจากคุณกนิกาธรรมเกศรเรื่องราวของขยันอดทนซื่อสัตย์คติในการทำงานเราลงมาดูซิว่าและในมุมมองของหลักอิสลามเขามีหลักคำสั่งสอนอย่างไรบ้างซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านดาโตะดรพัฒนาหลังปูเตอิหมัมฮัจยีฟาวซันบินไฟซอนครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพบกันเช่นเคยนะครับในช่วงของศาสนาในใจนั่นเองนะฮะเราเราขอแกะไม่ต้องบอกแกะเราต้องเกาะกระแสเลยปัจจุบันนี้จะสังเกตได้ว่าเรื่องราวของการขยันความซื่อสัตย์ความอดทนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เนี่ยเราจะเห็นทั้งมีข่าวออกมาในหลายๆรูปแบบเลยนะครับทั้งให้เยาวชนได้ได้ดูได้ทำตามได้ปฏิบัติกันแต่ก็มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ออกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
ครับผม
ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเราจะมีวัคซีนอะไรที่จะป้องกันให้เยาวชนที่ติดตามชมข่าวหรือดูสื่อเหล่านั้นแล้วเนี่ยเขามีมุมมองความคิดที่ถูกต้องตามหลักทำนองของธรรมครับท่านครับ
ครับผมในมุมมองของในศาสนาอิสลาม การค้าขายถือว่าเป็นเรื่องที่มีสิริมงคล เราใช้คำว่ามีบารักัต องค์พระศาสดาเองของเราก็เป็นหนึ่งจากท่านมีอาชีพค้าขายมาโดยตลอด ในขณะเดียวกันศาสนาอิสลามเนี่ยมุ่งเน้นให้เราทุกคนทำงานอาชีพที่สุจริตและทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรอบของศาสนาอิสลาม นั่นก็คือถ้าเราค้าขายก็เราให้เราค้าขายอย่าง ซื่อสัตย์สุจริตอันนี้ต้องมาก่อน
ครับ
นะถ้าตามที่ท่านพิธีกรได้พูดถึงตอนตอนต้นนะนะตรงที่ว่ามันจริงๆแล้วมันคือสูตร
อืม
มันคือสูตรก็คือว่าขยัน
อืม
อดทน
ครับ
ซื่อสัตย์ แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะเอาอะไรไว้ก่อนเอาอะไรไว้หลังแต่ก่อนที่เราจะต้องเริ่มต้นในการเริ่มต้นค้าขายเราออกเราก้าวเท้าออกนอกบ้านครั้งแรกเลยการที่เราจะทำอาชีพเนี่ยหนึ่งเราต้องทุกอย่างต้องซื่อสัตย์ก่อน
ครับ
เมื่อซื่อสัตย์แล้วสิ่งที่เราทำการประกอบอาชีพทำการค้าขายต้องถามตัวเราเองก่อนว่า ที่เราตัดสินใจทำอาชีพนี้ทำอย่างนี้ไปเนี่ยไม่ใช่เพราะเราไม่มีงานการทำนะ
ครับ
เราต้องดูตั้งแต่ตอนถ้ามันยังไม่มีงานการทำที่ถูกต้องเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปทำมัน
อืม
แต่ทำแล้วทำตรงนี้เราก็ดูแล้วเราจะมุ่งมั่นทำอย่างจริงๆจังๆแล้วอาชีพนี้ต้องเป็นอาชีพที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วไม่เป็นอาชีพที่ผิดต่อหลักบัญญัติของศาสนา
อืม
ไม่เป็นอาชีพที่คดโกงทุกอย่างต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตและความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงแล้วศาสนาอนุญาต
ครับ
ในในอิสลามอาจจะมีมุมมองบางมุมมองที่บางคนบอกว่าค่อนข้างจะเข้มงวดกว่า
ครับ
เช่น อาชีพหลายๆอาชีพ ทางด้านกฎหมายบ้านเมือง หลายๆประเทศอาจจะยินยอมแต่ในอิสลามไม่ยินยอม
ครับ
เช่นอาชีพของการไปเกี่ยวข้องกับการพนัน
อืม
อาชีพในเรื่องของการกินดอกเบี้ย
ครับ
อาชีพในเรื่องของการ ธุรกิจที่มันเป็นเรื่องของการค้าประเวณี
ฮะ
อาชีพของการขายเหล้าขายสุราขายเบียร์
ครับ
แน่นอนว่าเกิดหลายๆประเทศก็ก็ถือว่าอาชีพเหล่านี้เป็นอาชีพต้องห้าม
ฮะ
แต่หลายๆประเทศก็กฎหมายอนุญาตแม้กฎหมายอนุญาตแต่ศาสนาอิสลามไม่อนุญาต
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่ได้ส่งเสริมให้ประชาชน นั้นเป็นคนที่เป็นคนดีของสังคม
อืม
และมันมีผลต่อการทำลายเป็นการทำลายสังคมอิสลามมองมองไม่ใช่เพราะเราปลอดภัยแต่ผู้รับบริการบริโภคจากเราต้องปลอดภัยตรงนั้นด้วยและต้องเป็นการช่วยเหลือสังคมการทำการค้าขายเพื่ออะไรให้เกิดความหมุนเวียนในสังคมตรงนั้น
ฮะ อืม ครับ
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือคนยากคนจนตรงนี้เกิดขึ้นด้วย
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีการค้าขายอิสลามไม่ส่งเสริมเพราะฉะนั้นศาสนาอิสลามไม่มีนักบวชไม่มีนักพรต
อือฮึ
ทุกคนต้องออกทำมาหากิน
ครับ
คนที่ผมเองวันนี้ทำหน้าที่เป็นอิหม่ามของมัสยิดก็คือก็คือเป็นผู้นำของของทางมัสยิดอาจจะเป็นตำแหน่งของมัสยิดต่างๆแล้วก็เป็นหน้าที่สั่งสอนเป็นครูบาอาจารย์
ครับ
ก็ไม่ได้หมายความว่าการที่ผมเป็นอิหม่ามแล้วผมจะไม่มีอาชีพคนที่ไม่มีอาชีพไม่ต้องคิดจะไปทำอะไร
อืม
ในศาสนาอิสลามพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานให้สอนว่าพระพุทธเจ้าสั่งสอนว่าวะลิซะกาติฟาอิลุน เพื่อการจะต้องออกซะกาตซะกาตก็คือขาดทานบังคับมีร้อยบาทออกสองบาทห้าสิบเนี่ยเราต้องทำงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนใดไม่มีงานการทำแต่อยากจะมีตำแหน่งตรงนี้อยากมีตำแหน่งตรงนี้ ในในเรื่องของศาสนาคุณอย่าได้คิดนะเพราะคุณจะต้องไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นเขาด้วย
อืม ครับ
การการที่คุณจะทำงานสังคมอะไรก็แล้วแต่
อือฮึ
แต่ว่าในครอบครัวตัวของตัวคุณเองคุณกลับไม่ไม่ดูแลไปปล่อยให้เขาทำมาหากินกันเองหรือว่าแล้วว่าไม่ไม่มีการดูแลให้ให้เขาอยู่อย่างเป็นสุข
อืม
ในศาสนาอิสลามตรงนี้ไม่ยอมรับการทำงานสังคมสังคมตรงนั้นเพราะถือว่าคุณจะไปทำงานสังคมเป็นเรื่องสุนัต
ครับ
สุนัตก็คือทำแล้วได้บุญไม่ทำไม่บาป
อืม ครับ
แต่การที่คุณต้องเลี้ยงดูครอบครัวของคุณ
ฮะ
นั่นเป็นงานวาญิบเป็นงานฟารดูคุณงานจำเป็นถ้าไม่ทำแล้วบาป
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะหลีกเลี่ยงไปหางานสังคมคือไปเป็นทำแล้วได้บุญแล้วก็ไม่ทำไม่บาปแต่คุณทิ้งงานที่ทำแล้วบาปเนี่ยตรงนี้ไม่ได้เป็นอันขาดอันนี้กรณีหนึ่งที่ว่าอิสลามมีกำหนดกฎเกณฑ์ตรงนี้เอาไว้
อืม ชัดเจนเลยนะฮะ
ชัดเจนแล้วทำแล้วต้องทำอย่างซื่อสัตย์สุจริตด้วย
ครับ อืม ทีนี้เมื่อสักครู่ที่ผมเห็นพูดคุยเรื่องราวของดอกเบี้ย ทีนี้อิสลามเขาบริหารจัดการดอกเบี้ยอย่างไร
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนี้จะสังเกตได้ว่าตามธนาคารต่างๆ ที่เรามีเงินไปฝากได้ดอกเบี้ยมา รวมทั้งเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้มีธนาคารอิสลามเกิดขึ้นด้วย ตรงนี้เนี่ยเขามีบริหารจัดการอย่างไร แล้วถ้าเกิดเราเป็นอิสลามแล้วเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยตรงนั้นมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกต้องไหมครับ
เราก็ต้องมองลึกลงไปเกินกว่านั้นอีกนะฮะว่าที่ที่มาของคำว่าผลประโยชน์
ครับ
หรือดอกเบี้ยเนี่ยคำนั้นเราเลี่ยงบาลีหรือเปล่า
อืม
อิสลามให้มองลึกลงไปมองลึกลงไปมองมองลึกลงไปคือดอกเบี้ยทุกประเภทในศาสนาอิสลามถ้าหากว่าสมัยก่อนตอนที่เรายังไม่มีธนาคารอิสลามหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ บรรดาบรรดาผู้คนที่อยากจะรับประทานดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
ก็พยายามเลี่ยงคำว่ามันไม่ใช่ดอกเบี้ยหรอกเพราะว่าคำว่าดอกเบี้ยคือต้องไปขูดเลือดเลือดขูดเนื้อเขาจริงๆแล้วเนี่ยเราฝากร้อยบาทก็ให้มาร้อยสิบบาทตรงนั้นไม่ได้เขาให้มาเองเลยนะเราเราไม่ไปบังคับเขา
เป็นผลประโยชน์
เพราะฉะนั้นบรรดานักวิชาการคนที่ศรัทธาจริงๆแล้วก็เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าจริงๆรู้ว่าเป้าหมายของพระศาสดาที่มาที่ที่ที่แต่งตั้งพระศาสดามาเพื่อจะลบระบบดอกเบี้ยนี้ไปให้หมดเพราะดอกเบี้ยก็คือการทำร้ายคนจนที่จนลงมากขึ้นและอุดหนุนคนรวยให้รวยมากขึ้นตรงนี้
อ่า อืม
ตรงนี้ ดูสิ อิสลามเราไปเรียกมันว่าผลประโยชน์
อืม
แต่เจ้าของธนาคารเขาเขียนว่ามันคือดอกเบี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก็คือดอกเบี้ยคุณอย่ามาเลี่ยงบาลีตรงนั้นเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่คนหนึ่งคนใดไปไปรับประทานดอกเบี้ยไปกินดอกเบี้ยโดยโดยตรงนั้นศาสนาถือว่าเป็นดอกเบี้ยเนี่ยบาปเท่ากับว่าถ้าหากคุณเป็นผู้ชายเท่ากับคุณร่วมประเวณีกับแม่ตัวเอง
โอ
ถ้าหากคุณแค่ดอกเบี้ยเอามาสิบบาทแล้วฝากไว้ร้อยบาทครบเวลาแล้วก็ให้เราสิบบาทเป็นร้อยสิบไอ้สิบบาทเราเอามาเรามาใช้จ่ายในในชีวิตประจำวันของตัวเรา
้ ครับ
ถ้าหากเราเป็นผู้หญิง บาปเท่ากับว่าเราร่วมประเวณีกับคุณพ่อตัวเอง
โอ้โห
นี่เป็นเรื่องที่รุนแรงในศาสนาอิสลามที่สุดอย่างเหลือเกินเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องมีระบบที่มันและเมื่อเมื่อการต่อต้านตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ปี
ครับ
แน่นอนว่าเกิดว่าคนที่เขามีอาชีพในการให้ดอกเบี้ยในการรับจำนำจำจองเขาก็ยอมไม่ได้เพราะมันเป็นเหมือนกับว่าไปทุบหม้อข้าวเขาทั้งหมด
อืม
เขาพระพาคัมภีร์อัลกุรอานก็เล่าเรื่องราวเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีให้ฟังว่าเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ศรัทธาเพราะว่าอิสลามต้องการมาลบระบบนี้แต่ต้องการให้ช่วยเหลือจริงๆด้วยกับการบริจาคและการซะกาตซะกาตคือคุณมีร้อยบาทและเงินนี้คุณไม่ได้ทำอะไรเลยคุณต้องช่วยเหลือสังคมสองบาทห้าสิบก็คือจริงจ่ายให้คนยากคนจนตามที่พระศาสดาและก็อัลกุรอานได้ได้บัญญัติกฎเกณฑ์เอาไว้
ครับ
แต่เพราะฉะนั้นคนคนกลุ่มนี้เมื่อเมื่ออิสลามถูกแต่งตั้งขึ้นมาแล้วพระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแต่งตั้งขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะลบล้างมันทั้งหมดก็เลยบอกว่าเหมือนกันอันดอกเบี้ยและการค้าก็มาอิรอบเดียวกันนี่แหละ
ครับ
แต่พระศาสดายืนยันผู้เป็นเจ้ายืนยันไม่เหมือนกันดอกเบี้ยก็คือสิ่งที่ฮารามบาปอย่างรุนแรงในศาสนาอิสลามแต่การค้ายิ่งทำก็ยิ่งได้บุญยิ่งทำก็ยิ่งมีสิริมงคลและเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นการช่วยเหลือสังคมต้องแยกออกมาให้อย่างชัดเจน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะ รับประทานดอกเบี้ยกินดอกเบี้ยในศาสนาอิสลามอันตรายเหลือเกินถือว่าการมีอาชีพเหล่านี้ไม่ได้ห้ามเฉพาะคนที่กินดอกเบี้ยนะครับผม
ครับ
ห้ามแม้แต่สมมุติว่าเรามีเราขาดเงินขาดทองแล้วเราก็ไปกู้ยืมเงินเขา
ครับ
แล้วเราเป็นคนให้ดอกเบี้ยเขาบาปเท่ากันหมด
โอ้โห
ศาสนาอิสลามห้ามบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าสาปแช่งเรียกว่าพระผู้เป็นเจ้าสาปแช่งเนี่ยพระศาสดาสาปแช่งเนี่ยแหมชีวิตมีสิริมงคลไม่ได้สาปแช่งใครหนึ่งคนที่กินดอกเบี้ย
ครับ
สองคนที่ให้ดอกเบี้ย สามคนที่ให้สถานที่
อืม
สี่คนที่เป็นพยาน
ครับ
ในการเซ็นว่าจะจะจะรับดอกเบี้ยกินดอกเบี้ยให้ดอกเบี้ยแล้วก็แม้แม้แม้กระทั่งคนที่ทำสัญญาทุกอย่างโดนหมดเลย
แสดงว่ามาเป็นกระบวนการเลยโดนหมด
เป็นขบวนทั้งขบวนการโดนหมดทุกตำแหน่งเลย
ทุกตำแหน่งเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เอ่ออย่างผมเองเนี่ยนำเงินไปฝากธนาคารได้รับดอกเบี้ยมาซึ่งโอเคโฟกัสจะเป็นดอกเบี้ยอยู่แล้วจากธนาคารมาส่วนที่เป็นดอกเบี้ยตรงนั้นแล้วเนี่ยผมจะต้องทำยังไง
เราต้องมองอย่างนี้ครับว่าในศาสนาอิสลามเนี่ยเรามองลึกลงไปครับผมถามว่า โรบินฮูดเนี่ย เราดูหนังทางฝั่งตะวันตกเขารู้สึกว่าเป็นพระเอกทุกทุกเรื่องจนถึงปัจจุบันโรบินฮูดก็คือคนดีเหลือเกินไปขโมยเงินเอาของคนจนเอามาให้กับคนเอาเอาไปขโมยคนคนรวยมาให้กับคนยากจน
ครับ
แต่ในมุมมองของศาสนาอิสลามทั้งหมดเลยโรบินฮูดคือคนนี้โทษทัณฑ์ไม่ใช่ตัดมืออย่างเดียวตัดขาด้วยแล้วก็ตัดคอด้วยแล้วก็เสียบประจาน เพราะว่าการที่คุณได้มันมาการให้คุณคือว่าคุณคุณจะช่วยเหลือแม้ว่าคุณจะมีเจตนาที่ดีช่วยเหลือคนยากคนจนแต่คุณไปขูดรีดมาจากคนชนคนรวยตรงนั้นไม่ได้ต้องทำให้มันเป็นตามหลักกฎเกณฑ์ทุกอย่างทุกกรณี
อืม
เกิดขึ้นการที่เราได้ดอกเบี้ยตรงนี้เอามาก็ผมก็ถามว่าผมถามปัญหานี้กลับไปว่า นักวิชาการอิสลามมองว่าสมมติว่าสตรีคนหนึ่ง ไม่มีไม่มีงานไม่มีการทำเลยสามีตาย
ครับ
แล้วก็ตัวเองก็มีลูกเล็กๆอยู่ ไม่รู้จะเลี้ยงยังไง
ครับ
ยอมเอาตัวเอง เป็นผู้หญิงโสเภณีขายตัวเพื่อจะเลี้ยงลูกจนให้ส่งเสียลูกคนนั้นให้เติบโตขึ้นมาได้แล้วก็ลูกจบมหาวิทยาลัยมีงานกินทำได้
อืม
ถามว่าสตรีคนนี้ในทัศนะของพระศาสนา ถือว่าเป็นคนสตรีหญิงเหล็กที่ดีงามเหลือเกินยอมขายตัวเองหรือเป็นคนที่สมควรจะโดนถูกลงโทษจากพระองค์พระผู้เป็นเจ้า
อืม
ถ้าเรามองเพียงเปลือกนอกผู้หญิงคนนี้ดีเหลือเกินยอมเสียสละศักดิ์ศรีของความเป็นสตรีความเป็นแม่ของลูกขายตัวเพื่อจะเอาเงินมาเลี้ยงลูก
อืม
แต่ในอิสลามมองมุมมองไม่ได้มองอย่างนี้มองว่าสตรีคนนี้เป็นคนที่เลวที่สุด
อืม
เพราะคุณไม่ได้มอบหมายทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระผู้เป็นเจ้า
อืม
ชีวิตทุกอย่างอยู่กับชีวิตพระผู้เป็นเจ้าเป็นคนกำหนดทั้งทั้งหมด
ครับ
และและพระผู้เป็นเจ้าบอกลาตักนุตูมิเราะห์มะติลลาห์อย่าได้สิ้นหวัง ในความเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าหากเขายึดมั่นต่อพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริงพยายามอดทนทำทุกอย่างเดี๋ยวมันมาเอง
อืม
เดี๋ยวมันทำเองแต่เพียงแต่ว่าเขาถือว่าพระเจ้าอยู่ที่หลังไม่พระเจ้าลืมเขาแล้ว
อืม
พระเจ้าตาบอด
อืม
แล้วก็ไม่ไม่คิดจะช่วยเหลือเขาในศาสนาอิสลามผู้หญิงคนนี้ต้องไปประหารชีวิตถูกประหารชีวิตเลย
ครับเราเห็นเรื่องราวของความขยันความอดทนความซื่อสัตย์แล้วก็คติในการทำงานไปอีกมุมหนึ่งแล้วในฝั่งของอิสลามนะครับท่านผู้ชมครับเราเห็นเรื่องราวของกรอบความเคร่งครัดเรื่องราวของกฎระเบียบต่างๆที่มุสลิมทุกคนจะต้องปฏิบัติมาแล้วทีนี้ถ้ามองเรื่องความซื่อสัตย์ปัจจุบันนี้สังเกตได้ว่าอุดมคติอุดมการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้น มาเมื่อในอดีตปัจจุบันนี้หายไปแล้วทุกคนจะต้องอยู่รอดแข่งขันกันในสังคมอย่างรวดเร็วทุกวิถีทางอะไรแข่งขันได้ฉันขอแข่งขันฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยช่วงศาสนาในใจอยากให้เป็นอีกหนึ่งช่วงที่ท่านผู้ชมติดตามชมแล้วให้เปลี่ยนมุมมองความคิดล้างเรื่องราวที่เรากำลังคิดอยู่ในมุมลบให้เปลี่ยนมาเป็นมุมบวกตรงนี้เองเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นอย่างไรครับท่านครับ
ครับผมขอให้กลับไปที่อุดมคติเดิมของเราที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเราสอนมาตลอดว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมจริงๆอย่ามองเพียงเปลือกนอกเราเห็นบรรดา บรรดาอาชีพหลายๆอาชีพที่เขาไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองกินบ้านกินเมืองอะไรกันเยอะแยะแล้วเราก็มองแล้วเราก็มองว่าแหมนี่เห็นไหมมันไม่จริงหรอก เขาคดโกงมาแล้วเขาก็ร่ำรวยถามว่าร่ำรวยจริงหรือ จริงหรือผมว่าผู้เป็นเจ้าและไม่เคยหลอกลวงใคร ยังไงยังไงก็แล้วแต่คนที่ทำเลวทำชั่วไม่มีวันได้ความดีหรอกเราเห็นบ้านนี้โอ้โหเขาใหญ่โตเหลือเกินบ้านเราเนี่ยอดมื้อกินมื้อแต่ถามว่าถ้าหากว่าเราทำเงินที่ได้มามันถูกต้องมีบารักัตมีสิริมงคลครอบครัวเรารักกันดีแต่บ้านนั้นน่ะสร้างมาเป็นร้อยล้านรถรถเมอร์เซเดสหลายคันเหลือเกินทุกห้องติดแอร์หมดแต่ลองเจาะลึกลงไปมากๆสิถ้าเรารู้ว่าที่มาที่ไปของการได้เงินของเขามามันไม่ถูกต้องตามหลักคำนองคองธรรมนะถามว่าเขามีเขามีความสุขจริงๆเหรอ หลายๆคนที่เราเห็นอย่างชัดเจนว่าโอ้โหลูกๆภรรยาครอบครัวกระเซ็นกระสายออกไปเหมือนกับว่าทุกคนเข้าบ้านแล้วเหมือนกับบ้านเนี้ยมันมีแอร์ก็จริงแต่มันมันร้อนรุ่มเหมือนกับมีไฟมาสุมโทรมต้องหนีออกจากไปนอกบ้านหมดเลย ตรงนั้นมันไม่มีความสุขจริงๆหรอกครับความสุขจริงๆเนี่ยให้ยอมรับมาเถอะว่าเป็นอย่างไรผมอยากเห็นหลายๆคนที่ที่อยู่ในความสุขจอมปลอมและก่อนที่เขาจะสิ้นชีวิตไปหรือเขาได้เจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาสาธยายให้พวกเราฟังเถอะว่ามันเป็นความสุขจริงอย่างนั้นหรือเปล่าผมมั่นใจครับผมขอให้เชื่อในหลักของคุณธรรมเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะศาสนาอิสลามสิ่งต่างๆเหล่านี้หลักของคำนองคองธรรมมันจริงแล้วก็ให้เรายึดมั่นถ้าหากเราอย่าไปมองเพียงเปลือกนอกทะลุเข้าไปข้างในเห็นเนื้อในนั่นคือสัจธรรมที่กำลัง ท้าทายให้กับพวกเราได้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราครับ
ครับท่านผู้ชมครับความขยันความอดทนความซื่อสัตย์และคติในการทำงานต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจคู่กันเหมือนกับว่าเราจะขาดส่วนหนึ่งส่วนใดไปไม่ได้ฉะนั้นวันนี้ชีวิตการทำงานทุกคนต้องขยัน บางครั้งเราอาจจะรู้สึกท้อแท้บ้างแต่สิ่งที่เราท้อแท้เราต้องลุกขึ้นมาและเอาชนะเรื่องราวเหล่านั้นไปให้ได้สำหรับบางคนที่กำลังคิดเรื่องราวของจะทุจริตดีไหมอันนี้มันจะผิดไหมตัวเราเองเรารู้ดีว่าสิ่งที่เราทำจะถูกหรือจะผิด เลิกตั้งแต่วันนี้และหันกลับมาอยู่ในคติที่มันถูกต้องเหมือนท่านดรดาโตะบอกกับเราไว้และผมเชื่อว่าสังคมและโลกใบนี้จะน่าอยู่อย่างแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านดาโตะดรพัฒนาหลังปูเตะอิหมัมฮัจยีเฟาซันบินไฟซอนมากครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับ การทำเลยสามีตาย
ครับ
แล้วก็ตัวเองก็มีลูกเล็กๆอยู่ ไม่รู้จะเลี้ยงยังไง
ครับ
ยอมเอาตัวเอง เป็นผู้หญิงโสเภณีขายตัวเพื่อจะเลี้ยงลูกจนกระทั่งส่งเสียลูกคนนั้นให้เติบโตขึ้นมาได้แล้วก็ลูกจบมหาวิทยาลัยมีงานดีทำได้ถามว่าสตรีคนนี้ ในทัศนะของพระศาสนา ถือว่าเป็นคนสตรีหญิงเหล็กที่ดีงามเหลือเกินยอมขายตัวเองหรือเป็นคนที่สมควรจะโดนถูกลงโทษจากพระองค์พระผู้เป็นเจ้า
อืม
ถ้าเรามองเพียงเปลือกนอกผู้หญิงคนนี้ดีเหลือเกินยอมเสียสละศักดิ์ศรีของความเป็นสตรีความเป็นแม่ของลูกขายตัวเพื่อจะเอาเงินมาเลี้ยงลูก
อืม
แต่ในอิสลามมองมุมมองไม่ได้มองอย่างนี้มองว่าสตรีคนนี้เป็นคนที่เลวที่สุด
อืม
เพราะคุณไม่ได้มอบหมายทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระผู้เป็นเจ้าชีวิตทุกอย่างอยู่กับชีวิตพระผู้เป็นเจ้าเป็นคนกำหนดทั้งทั้งหมด
ครับ
และและพระผู้เป็นเจ้าบอกลาตักนตูมิเราะห์มะติลลาห์อย่าได้สิ้นหวัง ในความเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าหากเขายึดมั่นต่อพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริงพยายามอดทนทำทุกอย่างเดี๋ยวมันมา